สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับไอทีตาหน่อยอีกแล้ว วันนี้เราจะมาซ่อมพัดลมตัวนี้กันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าสาเหตุเกิดจากอะไร เราลองไปเสียบปลั๊กดู เปิดดูกันนะครับ ครับ ได้ยินเสียงไหมครับ เสียงดังอืดๆนะครับ ครับ เสียงพัดลมดังอืดอยู่ แปลว่าไฟเข้านะครับ แปลว่าปลั๊กไฟไม่เสีย เราไปดูกันว่าตรงไหนมันเสีย แปลว่าปลั๊กไฟข้างในไม่เสียนะครับ มอเตอร์ไม่เสียเลย เรามาดูกันว่า ถอดออกดูกันว่าตรงไหนมันเสีย ดูกันเลย เราก็เริ่มขันน็อตออกกันเลย ขันน็อตออกเลยนะครับ หมุนน็อตออกดูกันว่า การมันเป็นแบบไหนยังไง เมื่อเราหมุนน็อตออกเสร็จแล้วครับ เราก็จะเสียบปลั๊กไฟดูอีกครั้ง
แปลว่าถอดปลั๊กออกกัน
พัดลมมันก็ดังเหมือนเดิมแล้วดัง
อันนี้คงใช้น้ำมัน
แต่ไม่หมุนนะครับ
ต้องแกะกาวออกด้วยครับ
สงสัยน้ำมันของแกนหมุนพัดลมจะหมด มันทำให้ไม่ลื่นไหล เราจะทำการแกะหน้าของพัดลมออกนะครับ แกะออกเลย ค่อยแกะนะครับ แล้วก็หมุนออกหมดเลยครับ ข้างหน้าพัดลม แกะขันน็อตออกหมดเลย พัดลมของเพื่อนๆ หรือใครคนไหนที่เป็นแบบนี้ครับ ที่สายไฟนะครับ ที่เราหมุนน็อตออก เราก็จับยัดเข้าไปตรงรูที่เราขันน็อตออกนะครับ เพื่อยึดไม่ให้มอเตอร์หรือขดลวดมันหล่นลงมา อาจจะทำการเสียหายได้ เราก็หมุนน็อตออกเลยครับ สายไฟหรืออะไรก็ได้ที่แข็งแรงยึดไว้ เราไม่ต้องยึดไม้ครับยึดแค่บนกับล่างก็พอ เพื่อไม่ให้ มอเตอร์หรือ สายไฟหล่นออก อาจจะทำให้ขดลวดทองแดง เสียหายได้เกิดการช็อตหรือขาด เราจะพังมากไปกว่าเดิมแล้วก็ หาสายไฟยึดขดๆไว้ ไขออกให้หมดเลยครับ ข้างหลังก็ไข น็อตออกหมดเลย เพื่อ ครับ เราจะ ดูได้เนี่ยครับแกนมันฝืด เราก็ค่อยคลายสายที่เรายึดกับ พัดลมค่อยๆเอาออกนะครับค่อยๆดึงออกค่อยๆดึงสายออก ครับดึงออกแล้วเราก็ค่อยแกะออกนะครับ ระวังสายขดลวดทองแดงข้างในด้วย อย่าให้มันขาดเลยนะครับเดี๋ยวเกิดการช็อตแล้วพัดลมจะเสียหายมากกว่าเดิม แกะออกแล้วเราก็วางไว้นะครับ นี่คือแกนพัดลมที่สาเหตุทำให้พัดลมไม่หมุน ครับเราก็หมุนดู ฝืดฝืดมากเลย นะครับนี่คือน้ำมันจักร หรือมันหล่อลื่นนะ ลื่นให้มันเลื่อนกว่าเดิม มาจากซื้อตามท้องตลาดนะครับ 30-40 บาท เราก็นำมาหยอด เลยตรง แกนหมุนตรงฝืดๆเลยตรง เป็นลูกปืนเลยอะไร ตรงช่องมันฝืดนะครับ ก็ เอาน้ำมันหยอด ไปตามรูมันเลย หยอดจนกว่ามันจะไม่ฝืดครับจนมัน รู้สึกฝืดเราก็หยอดน้ำมันไปเลย จนกว่ามันจะไม่ฝืด จนว่ามันเลื่อนไหลครับ ครับถ้าเรารู้ว่ามันไม่ฝืดเราก็ ไข เอา กดลวดทองแดงที่เรา ถอดออกก็ประกอบกลับเข้าไปเหมือนเดิมครับนี่ครับอย่าลืมหยอดตรงนี้ด้วยครับลูกปืนข้างหลัง ตรงขดลวดข้างหลังตรงนี้มันลูกปืนอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็หยอดน้ำมันลงไปครับ ให้มันลื่นครับ จะได้หมุน ระวังขดลวดทองแดงด้วยนะครับ ให้มันขาด แล้วก็ประกอบกลับเข้าไปไว้เหมือนเดิมเลย ครับเห็นไหมครับ หมุนดูมันจะไม่ฝืดแล้ว ไม่ฝืดเลย หรือเพื่อนๆคนไหนไม่อยากจะหยอดหรือจะเปลี่ยนแกนใหม่ก็ได้ครับซื้อแกนตามท้องตลาดมาเปลี่ยนใหม่เลย นะครับเราก็ขันน็อตกลับมา เหมือนเดิมเลย ไขน็อต เหมือนเดิมเลยครับประกอบกลับมาเป็นเหมือนเดิมเลยเหมือนเรา พัดลมของเพื่อนๆคนไหนที่ อาการเป็นแบบนี้ก็ สามารถทำตามได้ครับซ่อม เองได้ไม่ต้องถึงช่าง รู้สึกว่าแกนพัดลมไม่หมุนแต่ไฟเข้าอยู่ก็ทำแบบนี้ได้ ซื้อน้ำมันจักรมาหยอด แกนดู หรือจะซื้อแกนใหม่มาเปลี่ยนก็ได้นะ เอาที่เพื่อนๆสะดวกเลย ครับเราก็ไขน็อต เข้าไปไว้เหมือนเดิมไหม แน่นๆเลยนะครับ ครับ เนี่ยให้ประกอบเข้าไปทำเหมือนเดิมเลย ชิ้นส่วนอะไรของมัน ครับ หมุนน็อตให้ครบเลยครับ ตรงไหนที่เราถอดออกมาเราก็หมุนกลับให้เหมือนเดิมเลย ครับ กันกลับไปเหมือนเดิมเลย น็อตตรงไหนที่เราถอดออกมา ก็กลับไปเหมือนเดิม ซ่อมเองได้นะครับ ไม่ต้องถึงช่าง ครับ แล้วก็ขันน็อตเข้าไปจนเสร็จ เรียบร้อยเราก็หยอดน้ำมันอีกครั้งข้างหลังครับ แล้วก็หมุนแกนดูว่ามันฝืดไหม หยอดเข้าไป หยอดจนกว่าจะไม่ฝืดแล้วนะหมุนดู หยอดจนเพื่อนๆพอใจว่ามันไม่ฝืดแล้วนะ หยอดไปเลยพัดลมเราทำมาแล้ว ครับเราก็หยอดเสร็จแล้ว จะเสียบปลั๊กไฟดูกันนะครับ เปิดดูกันว่ามันจะหมุนไหมนะครับหมุนแล้ว แล้วแกนไม่ฝืดนะครับเพราะเราหยอดน้ำมัน มันไปแล้ว ครับ จะประกอบกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับนะเช็คดูว่าเรา น็อต แน่นหรือเปล่า ถ้ายังไม่แน่นก็หมุน หยอดดีก็ได้น้ำมันจนกว่าเราจะพอใจ ครับ เราก็จะประกอบกลับไปเป็นเหมือนเดิมนะครับ เหมือนที่เราถอดมันออกมา แล้วก็ประกอบกลับไปเหมือนเดิม ครับ ประกอบจนครบนะครับ ประกอบเข้าไปจนครบเลย อุปกรณ์ที่เราถอดออกมา หน้าแกง ตะแกรงเอย ใบพัดเอย แล้วก็ประกอบเข้าไปเหมือนเดิมเลย ครับ อย่าลืมประกอบข้างหลังด้วย ครับ ประกอบเลย ครับ ประกอบเสร็จแล้วเราก็หมุนน็อตข้างหลังเลย เราจะมาเปิดดูกันว่ามันจะใช้ได้เหมือนเดิมไหม เปิดดูกันนะครับ เสียบปลั๊กกดดูกัน จะหมุนนะครับ ครับ เปิดดูแล้วนะครับ ติดแล้ว เห็นไหมครับ แค่ซื้อน้ำมันจักรมาหยอดตรงแกนมันก็หมุนได้แล้ว หรือเพื่อนๆคนไหนซื้อแกนมาเปลี่ยนใหม่ก็ได้นะครับ แล้วก็ได้พัดลมกลับมาใช้เป็นปกติเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจตาลน้อยด้วยครับ